ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง Call of Duty Modern Warfare 3 นะครับผมไปลุยกันเลย ภาพสวยมาก ป๊าดสวยกว่าใน trailer อีก โอ้โห สมจริงจัด มา เรามาลุยกันดีกว่า ภาพสวยมาก บอกเลยค่ะสวยมากแม่
Alpha team clear. Heading to surface. All teams, eyes on target. Phase 1 complete. Charlie copies, we're set. Roger that, moving to phase 2. Patrol boat 2 o'clock. Get under.
ทีมงาน Professor ภูมิใจเสนอ Modern Warfare 3 ให้เสียงมั่วซั่วโดย Professor Man Gaming ปฏิบัติการ 627 ทะเลคาโตเรียน
Stay tight.
10 พฤศจิกายนนะฮะ
No movement.
ก็คือวันที่เกมออกนั่นเองนะครับผม ไป ลุยกันต่อ เปล่าหรอกเกมไม่ออกวันที่ 10ไปแหละแต่ฉันซื้อก่อนนะ พอดีใจมันรักอะก็เสียไปเยอะอยู่หน้ากับไอเกมเนี่ย แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะ กราฟิกสวยมากดูสิ แบบสมจริงจัดนะฮะอ่ะ เอาเลยเหรอ เอา โอ้ ตามฉันมา โอเคตามแล้วจ้ะ กด F เพื่อเปิด เอ้ย เปิดหาอะไรปีน โอ้โห ภาพสวยจัด แล้วก็ทำไงวะ เหนี่ยวปืนยิงเชือก เกี่ยวตะขอได้ รับแซบค่ะ ไป ลุย
Good hook. Let's get up top.
เกี่ยวเรียบร้อย ไปข้างบนกันเถอะ Let's go รูดขึ้นไปน้องๆ อย่ารีรอ ปึ๊บ สวัสดีจ้า ปัก เอ้า ไม่ยิงหัว โอ้ย น่ะ ยิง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  เออ
All teams, Alpha's on the ice.
ลูกทีมอัลฟามา ถึงพื้นที่เป้าหมายแล้ว
What's your status?
ก็
Bravo's over the DZ.
อยู่ drop zone แล้ว จ้า
Charlie standing by.
กำลังไป โอเคจ้า แล้วเจอกันน้องๆ
Nods on. IR strobes on.
NVG Night Vision นั่นเองนะฮะ
Keep it quiet.
ใส่ก็ได้ มืดชิบหาย ใส่ดีกว่า
Bravo is inbound.
บาโวมาแล้ว
Solid copy.
รับทราบ
Move to set.
เตรียมพร้อม อะไร อ๋อ ให้ไปเลย โอเค เอ้า ใน trailer มันมีตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มีวะคราวนี้
Drop them.
จัดให้ ขอคนไกลแล้วกัน 3 2 1 โอเค
Bravo inbound.
เลิศมาก โอเค ทีมเรามาแล้วนะฮะ ไปกันต่อ ถือว่าภาพ สวยมากเลยนะ
All teams, Bravo's on deck.
ไอ้ที่มันทำ ล่าสุดเนี่ย
Push up.
ภาพแบบสมจริง จัดดูเม็ดฝนเนี่ย
Alpha to Charlie, you set? Affirm. All teams green to go in phase 2.
ทุกทีมไปแผน2โอเคจ้า
Check. Rog.
Let's go let's go เอายัง ฉันเหรอ โอเค ชัดเจน
Moving interior.
เฮ้ยก็หลบสิ อ้าวเฮียออกไม่ได้ อ๋อ เพื่อนเปิดก็ได้เหรอ หาอยู่จะมายืนบัง
All clear.
เคลียร์โอเค
Descending stairwell, south side.
กำลังลงบันไดไปทางใต้ นี่อีวาน กับรุกนะฮะ
All shooters be advised, enemies launching an attack bird.
ลาทีมอัลฟา
Copy, we're heads up. Odds off.
เราถอดก่อนแสบตา
Movement in the courtyard. Looks like a prisoner transfer.
Not our guy.
ไม่ใช่เป้าหมายเราตามมา
On me.
โอ เค
We hold for Charlie to light the fire, then head for the hatch in the courtyard to move interior.
เดี๋ยวทีมชาลีเขาจะ
All clear.
ป่วนให้นะฮะรอก่อน
All teams Alpha's in position.
ประจำตำแหน่งแล้ว
Bravo set. Charge is hot. Charlie good to go. Fire in the hole.
พร้อมลุย วางระเบิดแล้วเตรียมตัว
Stand by.
โอเค พร้อม
3, 2,
2 1 เอา
1, execute.
โอเค เลิศ เลิศมาก มานี่น้อง เฮ้ย มา
Reinforcement!
ขอกำลังเอากำลังเสริมมาเหรอ ชิบหายดิครับ แป๊บนึงแป๊บนึง เติมศูนย์ก่อน
Targets in the windows. Copy that.
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจะยิงไม่โดนสักตัวอ๋อ
Clear.
เคลียร์ โอเค ไป
2-1, rally at the hatch for entry.
ไหนปล่องไหน ปล่องควัน ปล่องควัน นู่นนู่นนู่นหาตำแหน่งนักโทษ627 ใครว่านักโทษ627
Enemies incoming. Get underground.
เร็วเข้ามาเร็ว อุ้ยอุ้ยเร็วเร็วเร็วน้อง เร็วเร็วเร็ว เออ โดดโดดนั่นแหละจ้ะ สุดยอด
Bravo. Alpha's in the tunnels. What's your status?
อัลฟาอยู่ในอุโมงค์แล้ว
Outside the control room, waiting on you.
โอเค ฝั่งเขารอที่ห้องควบคุมแล้วนะฮะ
Copy. At the air duct. Stand by.
เหลือเราไปเจอพวกเขาดีกว่า ทีมบาโวเขาอยู่ห้องควบคุมแล้ว เหลือเราเนี่ย ไปลุย
All teams, let's roll thunder.
มาลุยกันดีกว่า
Bravo Bravo.
ชักปลั๊กเลยน้อง
Roger.
3 2 1
Blackout in 3,
2
2,
1 ตุ๊บ
execute.
เรียบร้อย เอาแล้วยิงกันแล้วนะฮะ นี่ทีมบาโวจัดให้ เลิศมากน้องๆ เอาใส่ Night Vision ก่อน มืดตึ๊บ
All teams, Bravo's got the keys.
ได้กุญแจมาแล้วโอเค
Copy. Target the guards only. Use the inmates for cover when we kick off the riot.
นักโทษเป็นที่ กำบังโอเค
Roger.
ขอให้เราเล็งไปที่ผู้คุมเท่านั้น
Clear. More in the cell blocks left side. Smoke them. Hold. Stay high.
Bravo, kick off the riot.
Kill those flashlights. Roger. Opening blocks 1 through 4.
เออ เปิดห้องให้หมดเออ
Stay sharp. Guards know where we are. Bravo, open cell blocks on level 2.
ผู้คุมโดนลุมแล้วนะฮะ
Copy. Open.
เอโอ๊ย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 เหี้ย
Watch your shots, 2-1. Dead prisoners can't riot.
เอาใหม่ ตายห่า เลย
Inmate for cover when we kick off the riot. Clear. More in the cell blocks left side.
บังอาจได้ยิงฉัน
Bravo, kick off the riot.
Smoke them. Roger. Opening blocks 1 through 4.
มาโผล่มาน้อง
Guards know where we are. Bravo, open cell blocks on level 2.
Dropped them.
Clear.
Let's go.
Check the next cell block.
เช็คอยู่ไหนวะนักโทษ627อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออ๋อโอ้เจ๊ ไปสุดหมดสุดหมด เร็วเร็ว เฮ้ย จะตายห่าเอา เคลียร์นะเคลียร์นะ
Getting down.
อ่ะช่วยนักโทษหน่อย โอเค อยู่ดีๆฉันก็โดนยิงฟรีเลยเมื่อกี้ ไปหนูๆพร้อมละ
Alpha 1 to Bravo 1. Open 55C.
ไปที่ห้อง 55C โอเคครับ
Alpha moving to sublevel X4.
เร็วเร็วเร็วโหยนักโทษเพียบ ใครอยากเป็นอิสระจงสู้กันมาในวันพีซอีกแล้วไอ้ที่ทีสไปปล่อยไอ้นั่นน่ะ bullet ที่ชั้น 6 นะฮะชั้นใต้ดิน
Clear.
โผล่มาน้องโผล่มานั้น
Alpha moving on sub-level. Let's get our guy.
เฮ้ยอย่ายุ่ง ประตูนี้ผมขอ
Ready breach.
จัดให้แปะปิด3 2 1ตุ้ม เรียบร้อย ไหนวะ627เฮ้ยเดี๋ยวคุ้นจังวะ แป๊บนึงนะหน้าคุ้นมากนี่ไงเป้าหมาย627นักโทษที่เราต้องมาช่วยนะฮะแล้วมันคือใครวะ
Step into the light.
เฮ้ยหน้าคุ้นจังวะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะอีวานเฮ้ยเสียงคุ้นๆเสียงคุ้นจังวะ
All stations
ยืนยันตัวตน627ได้แล้วแล้วใครวะนักโทษ627เฮ้ย มาการอฟเหรอใช่ปะใช่ใช่มาการอฟจำได้ฉันจำเบ้าหน้ามันได้ ใช่ปะวะต้องใช่แหละ อ๋อคือฉันแผนสมบูรณ์แบบแผนการมันขึ้นอยู่กับการลงมือเดี๋ยวนะ
Зависит от его
ภาษารัสเซีย <laughs> มาการอฟมาหา
Это только начало.
สวัสดีจ้ามาการอฟ
All teams, we have him. Moving in 30.
ได้ตัวแล้วจะไปในอีก30 วินาที
Для меня это большая честь.
เป็นเกียรติมากครับชัดเจน
Командир Макаров.
ผู้บัญชาการมาการอฟฉันว่าแล้วเชีย
6 лет.
4 ปีไอ้เพื่อนรัก
22 дня, 4 часа.
22 วันและอีก4 ชั่วโมงโอ้โหละเอียดเชีย
Рад видеть вас обоих. Тебя тоже.
Что вы добились в этой камере?
Это только верхушка айсберга. All stations, this is your commander, Vladimir Makarov.
นี่แนะนำตัวนะหัวหน้ากลับมา แล้ว
Call sign Tsar 90 Actual. I have the con. Move to phase 3. Out.
นี่มาแล้ว ฮะ
On me.
นายท่านมาการอฟ โคตรเท่อะเปลี่ยนทีมได้ไหมเนี่ยไม่อยู่ทีม One for One ละมาอยู่ทีมมาการอฟได้ปะโคตรเท่อะ
Vanya.
I trust the exfil plan is intact.
มาการอฟเท่มาก part เนี้ย
We head up the elevator and walk out the window.
โคตรเท่เลยลุง
I will be in position on the other side of the bridge.
Хорошо. Чем проще, тем лучше. До поры до времени.
แล้วมา การอฟตามนำดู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 มันดูมันโคตรเท่โอ้โหคนเดียวเก็บเบิร์ดเก่งอุ้ยเก่งแท้ว่ะเก่งมากมาการอฟเองสุดยอดอะโคตรเท่เลยเปลี่ยนทีมไหมอยากเปลี่ยนอะ
Andrei, gear up and let's move.
มาฉันเองมาเลยน้องเฮ้ยหมดแล้วไปเฮ้ยมานี่นี่นี่มาเลยมาใน ท่านผมนำเอง
Alpha 2-1 to Charlie. Actual secure, we're moving to exfil.
มาครับท่านมาการอฟตามผมมาเลยถึงจุด
Приготовиться.
checkpoint แล้ว
Alpha 1 ascending an elevator, actual secure, prep for exfil.
หัวหน้า ปลอดภัยแล้ว
How copy?
อ้าวไม่ได้ยินข้างบนไม่ปลอดภัยข้างบนไม่ปลอดภัยทหารเข้าปะทะ
Copy, stand by. Охрана блокирует право наверху. Задерживаем вертолет.
อ้าว
Скоро поднимутся зэки, чтобы отвлечь охрану.
ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเอา แล้ว
Это наш шанс. Задержка увеличит риск.
ฮะอะไร
Андрей,
อันนี้ใครคุมอำนาจ ให้กูรัก
who holds power in this gulag?
ผู้คุมหรือนักโทษ
The guards or the prisoners?
ผู้คุมสิจ๊ะ
The guards.
Yes, Andrei. The guards have it.
นั่น แหละผู้คุมจะมีอำนาจจนกระทั่งเราไปแย่งแม่งมาใช่จ้ะไปแย่งอำนาจกัน
Until we take it. Молодец, воин.
ตอบผิดตาย แน่เมื่อกี้แม่งปืนจ่อท้องอยู่อะรู้เลยเมื่อกี้รู้สึกได้อะไรปืนจ่อท้องอยู่เมื่อกี้เนี่ยพุงแตกแน่ตอบผิดอะ
Докажите это своими действиями. Requesting immediate fire on the Tokyo Tower. How
พร้อมลุยหรือยังเด็กๆมานักโทษออกไปลุย
Copy, rain fire.
โอ้ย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 เอาเลยเอาเลยข้าเจ้าก็เอาขอลบก่อนนั่นแหละหนีไปพร้อมกับมาการอฟแล้วมาการอฟสันอยู่ไหนอยู่นั่นไงเฮ้ยนักโทษอย่าเพิ่งนักโทษเป็นทีมเราไปไหนน้องลงมามานี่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 
Ivan, you should have taken it out when you had the chance.
ไปไปไปนี่ใครเป็นใครวะเอ้ยเอาเอ้ยอ๋อ
We've got them on the run. Молодцы!
เอาใครอะอีวานเหรอโทษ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 เฮียยิงเพื่อนตัวเอง เอาไปกินเลยน้อง เอ้านักโทษเหรอเอาโทษทีโทษที ยิงมั่วซั่วเลยฉัน มาการอฟเอ็งอยู่ไหนวะ ลานจอดฮอโอเคเฮ้ยโหโหโหเฮ้ยเปลี่ยนเป้าซูมก่อนไม่ถนัด โอเคแบบนี้แหละถนัดกว่า มาการอฟหลบ เออ
Отлично. Guards are losing ground.
พวกผู้คุมเสียเปรียบแล้วเฮ้ยเฮ้ย มาดิไปดิเฮ้ย เฮ้ยระเบิด โดด ไปจิงโจ้เลย ไปกันต่อหนูๆ เรียบร้อยเลิศมาก เก็บกระสุนไว้รับทราบครับกระสุนกูจะหมดแล้วจ้ะ อะไรอะไรเด็ดเร็ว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  เคลียร์แล้วไปกันเถอะไป อุ้ย บอบลบลบลบ ปืนอะไรวะ อุ้ยหอนี่แหละเปิดมากรอบเปิดเร็ว อุ้ย อ๋อ มากรอบบอกปล่อยมันตายตรงนั้นแหละหนีก่อนใช่ต้องหนีก่อน นี่แหละคุณมากรอฟตัวจริงเห็นแก่ตัวนะจ๊ะ เร็วมากรอฟออฟโรดฉายาใหม่มึงเนี่ยอุ้ย มากรอฟไปไหนแล้ว เร็ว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 นี่เร็วมากรอฟฟึ ตอนนี้เรามาพามากรอฟแหกคุกนะฮะโอ้ หนีหนีหนีเร็วเร็วโดดโดดโดด โอ้ยโอ้ย ตุบ เรียบร้อย รับฉันหน่อยจ้ะฉันขึ้นไม่ได้ อันนี้ทีมเรามั้งเนี่ยไอ้พวกแก๊งเรือทั้งหลายเนี่ยอย่ายิงหัวกูอีกนะ โอเคไม่เหมือนภาค2โอเคโอเคไม่โดนยิงหัวโอเคจำได้เลยเวอร์ชันเก่าแม่งยิงหัว ไปไปไป รอดแล้ว ขอต้อนรับกลับบ้านครับ
Мы ваши должники, командир! Тут нет должников! Есть только преданность! Непоколебимая преданность!
มาการอฟเท่มากบอกเลยโคตรเท่